ค่ะเป็นสปอน
สปอน
เอ่อสปอนเซอร์อย่างเป็น
สปอนเซอร์หลัก
เซอร์
ทางการในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะกับการมาได้
สามสิบล้าน
โอ้เป็นเกียรติมากค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะตื่นเต้นค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ปีนี้ประเทศไทยเราได้เป็นเจ้าภาพ
เออ
ค่ะ
นะคะ ก็ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ แล้วเราก็ไม่พลาดค่ะที่จะอยากเป็นอีกหนึ่งกำลังสนับสนุน
อืม
ให้ทั่วโลกได้เห็นศักยภาพของ
อ่า
Thailand
คือสามสิบล้านเลยเรา
จัดหนักจัดเต็มสามสิบล้านเลย
เออทำไมเราตัดสินใจตัวเลขเนี้ยทำไมแบบสามสิบล้านเลย
ตัดสินใจยากไหมที่มาเป็นสปอนเซอร์
ใจยังเต้นอยู่เลยค่ะ <laughs> ตุบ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 
เออ
จริงๆก็ อ่าเป็นอีกก้าวสำคัญของแบรนด์ Katie Amrest Cosmetics ของกระแตด้วยค่ะ ที่ตั้งใจอยากจะอ่าเรียกว่าทำให้ทุกคนได้เห็นอุตสาหกรรมความงามของแบรนด์ไทยค่ะ ที่จะก้าวสู่สากล
อืม
นะคะ แต่เองก็คิดว่าเราเหมาะกับการที่จะได้สนับสนุนเวทีนี้ด้วย เพราะว่าเราเหมือนเป็นอ่าพลัง
เออ
ของความงามและผู้หญิง
เออ
นะคะที่ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ค่ะที่อยากจะสนับสนุนค่ะ
ค่ะปิดดีลนานไหมคะหรือว่ายังไงใช้เวลา
ใช่ค่ะ อ่าเมื่อกี้เลยค่ะอ๋อไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ
ตัดสินใจยากไหมครับที่มาร่วมกับบอลนวัต
เออ
หนูพูดตรงๆว่าไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วแต่ก็
ค่ะ
support เวทีนางงามมาตลอด แล้วเราเป็นแฟนนางงามด้วยตั้งแต่เด็กเนาะ
ค่ะ
เวลาเราได้ดูนางงามเหมือน เอางี้ดีกว่า เหมือนเป็นวาระแห่งชาติเลยอะแล้วตั้งแต่เวที Miss Grand นะคะแล้วก็
อืม
Miss Universe เมื่อปีก่อน
Universe อืมค่ะ
แล้วก็ปีนี้ไทยเป็นเจ้าภาพหนูจะพลาดได้ยังไงอย่างที่บอกค่ะ
ค่ะ จะมีสิทธิพิเศษในการขึ้นโชว์บน Universe ไหมคะ
อุ๊ย
อันนี้ได้คุยกันไหมใน
อะไรนะ <laughs> ก็เดี๋ยวรอติดตามเพราะว่าเราก็เพิ่งรู้กำหนดการ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวให้ทุกคนได้รอติดตามแล้วก็แน่นอนค่ะ เราจะสร้างประวัติศาสตร์
อ่า
ให้โลกได้เห็น
ค่ะ
ศักยภาพของประเทศเรา
ถ้ามีโชว์จริงๆต้องกดดันอะไรยังไงไหมคะ มันต้องแบบว่าเออในประเทศไทยเป็นเจ้าภาพอะไรอย่างเงี้ย
เพราะระดับโลกเลย
โอ้โห ถ้ามีโอกาสใช่ไหมคะ ตื่นก่อนตื่น
เตรียม
เออ
<laughs> จริงๆก็อยากอย่างที่บอกค่ะ อยากให้ทุกคนรอลุ้นค่ะ แต่ว่าแต่เองก็อย่างที่บอกว่าแต่ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนเวทีนางงามค่ะ
เออ
แล้วปีนี้มันระดับโลกค่ะ
อืม
ก็ แสงสีเสียง production อลังการแน่นอนเพราะว่าเชื่อมือพี่ณวัฒน์อยู่แล้ว
ค่ะ